ได้เป็นคนของเธอนั้นมันคงเฟี้ยวสุดๆ
Garnier Bright Complete Anti Acne Micellar และโฟม
หลังจากที่ BUS ได้แบ่งทีมและเลือกลู่ของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ทุกทีมจะต้องพายเรือเพื่อไปเก็บเสื้อชูชีพตามลู่ที่แบ่งไว้ โดยลู่ที่หนึ่ง PHUTATCHAI และ THAI ลู่ที่สองแรปเปอร์ตัวเจ JINWOOK และ JUNGT ลู่ที่สาม PEEMWASU และ NEX ลู่ที่สี่ KHUNPOL และ MARCKRIS ลู่ที่ห้า AA และ ALAN และลู่ที่หก COPPER และ HEART เราจริงจังกันตั้งแต่จุดสตาร์ทเลยนะครับเนี่ย PHUTATCHAI THAI ลูกของเราอยู่ตรงหน้านะครับทำไมเลี้ยวมาชนเพื่อนอย่างนั้นล่ะครับ
พี่ไทยพี่ไทยอ่ะ พี่ไทยมาก่อกวนอ่ะ
Go let's go ไปเลยพี่ไอ้ไปเลยลุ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 ย
แล้วก็เป็นทีมขุนพลมาร์คคริสที่ออกตัวได้ดีกว่าเพื่อนขึ้นนำไปก่อนเป็นทีมแรก
เอาละครับกลุ่มเราเริ่มก่อนแล้วฮะไปแล้ว โอ้เร็วมากมาไปเร็วมาก Let's go
หนึ่งสองหนึ่ง ตอนนี้เราใกล้อันนี้อยู่นะ จ้วงลึกจ้วงลึกพี่อาร์ต
ไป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 เราเร็วกว่าสวยสวยพี่จินพี่จิน ไหวไหวพี่จินเร็วกว่านี้พี่จินพี่จินเร็วกว่านี้
ขุนพลมาร์คคริสยังคงนำอยู่มีทีม AA และอลันตามมาติดๆ
กลุ่มอลันอยู่ข้างหลังเรากลุ่มอลันอยู่ข้างหลังเรา
Slipstream ตอนนี้เรากำลังใช้ slipstream อยู่นะครับ เป็นวิธีการแบบว่าใช้ใช้น้ำของเขาให้เราไปเร็วขึ้น แล้วเดี๋ยวเราค่อยแซงตอนจบ
ขวาขวาขวา อุ้ยอลันมาแล้วอลันอลันเร็วมาก
อ่าโอเค เดี๋ยวหยิบเดี๋ยวหยิบเดี๋ยวหยิบ
ด้วยเทคนิคที่น่าทึ่งทำให้ทีม AA อลันและขุนพลมาร์คคริสเป็นสองทีมแรกที่มาถึงจุดเก็บเสื้อชูชีพของตัวเอง
เดี๋ยว go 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 ได้ชูชีพมาแล้วนะครับ
ทีมอลันและ AA ตรงเข้าไปเก็บชูชีพได้ก่อนและพลิกตัวออกมาอย่างรวดเร็วทำให้แซงขึ้นนำทีมมาร์คและขุนพลไปได้
สวย thank you ไป ไอ้ต้องสู้ต้องสู้กับอลันต้องสู้กับอลัน ไหวปะไหวปะ
เออเป้าหมายของเราคือเลขหกนะพี่อาร์ตลุยผมช่วยผมช่วยดิดูดิแขนผมช่วยอยู่ ช่วยอะไรได้ไหมฮะเฮ้ยได้พี่อาร์ตลุย เฮ้ยมีตรงมีตรงมีตรง ฮะ
เทคนิคคือ
อะไร
กระดึบ กระดึบ
อ๋อ อ๋อใช้ตัวกระดึบช่วย ใช้ตัวกระดึบช่วยนะฮะตอนนี้ แต่มันมันเริ่มเบี้ยวแล้ว
ผมช่วยนะผมมือไม่พายแต่เอาเอาเอามือลาน้ำให้ผมว่าเราทำได้เร็วกว่าเฮ้ย ผมว่าถ้ามือผมเร็วอ่ะนี่นี่เราต้องเออขวานิดนึงเออ มันเนี่ยตรงเป๊ะ เฮ้ยเฮ้ยจะล้มบ้า
พยายามนั่งหน้าแค่กลางๆหน่อย
ดูแล้ววิธีของทีม Copper Heart และ PEEMWASU Next จะใช้ไม่ได้ผลสักเท่าไหร่นะครับ หรือวิธีการของจังทีจะได้ผลมากกว่า นั่นก็คือวิธีการสั่งการแบบกัปตัน
จินพี่จินไปไปไปขวาหน่อยขวาหน่อยซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย อันนู้นเออตรงตรงทางนี้แหละตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลยสวยสวย ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาอีก ตรงเลยตรงเลยตรงเลย พี่จินฮึบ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 
โอ้พี่รออยู่กู
ในที่สุดอีกสี่ทีมที่เหลือก็มาถึงจุดเก็บเสื้อชูชีพในเวลาไล่ๆกัน
ขวานิดนึงขวานิดนึงขวานิดนึงมันไปไกลกว่าเดิมติดเลยเอามามา
ซ้ายซ้ายขวาซ้าย เอาถือพวกถือกระโปรง อันนี้ได้ชูชีพมาแล้วครับมีคนจะถึง
ไปไป
ทั้งสามทีมเก็บเสื้อชูชีพแล้วม้วนตัวกลับมาอย่างรวดเร็ว
ยินพายไป
ขอโทษ
ซ้ายขวาเอาไป
พี่เน่งพี่เน่งเอาสลับกระโปรงก่อน
ไปไปไป เดี๋ยวช่วย
โอ้เร็วพี่
ทีมมาคริสไกลอยู่นะ ได้อยู่พี่รันได้อยู่
กวักไม่รู้ช่วยเปล่าช่วยกวักไว้ก่อน
แต่ทำไมทีม Copper Heart ยังไม่ออกมาอีกล่ะครับ หลังจากทีม Heart Copper เก็บชูชีพได้ Copper ก็ทำหน้าที่เป็นไม้สองในการพายเรือกลับ
เฮ้ยมาผิดทาง
เอ่อ น่าจะไม่รอดนะครับ
ไปแล้วไม่ต้องไม่ต้อง ผมไปไม่เป็นนะเกิดข้อผิดพลาดตอนนี้อ่ะพี่อาร์ตพี่อาร์ตโอ้ย หนักมากตอนนี้พวกเราเผลอพลาดไปโดนหลังพี่อาร์ตนะเมื่อกี้ ทำไมเขาเร็วจังวะผมว่าเราอาจจะผิดพลาด ยี่สิบคะแนน
เรา
พี่อาร์ต
ลอยลอยเล่นนะ
ยี่สิบคะแนน นี่นะฮะ
เรา
ผมว่าเราเรา
พัก ดื่มด่ำกับบรรยากาศดีกว่าครับ
ใช่ฮะ
ตัดกลับมาที่ทีมผู้นำ AA ALAN ยังคงขับเคี่ยวกับขุนพลและมาร์คคริสอย่างดุเดือดจนน้ำแทบลุกเป็นไฟ
อันนี้เราเปลี่ยนคนฮะเปลี่ยนคน คนพายนะสู้ๆนะพี่อลันกลุ่มข้างหลังไกลอยู่ ได้ได้ได้
ในที่สุดก็เป็นทีม AA ALAN ที่เข้าเส้นชัยเป็นทีมแรก
Let's go!
เฮ้ยเย้
ตามมาด้วยขุนพลมาร์คคริส
เร็วมากอลันเร็วมากอ่ะ
นะชิวๆ
มาป้าทำไมอ่ะ
ชิวๆที่สองก็ที่สองก็โอเค
ชิวๆครับ ครับผม
ได้ร้อยหนึ่ง
ส่วนทีมที่เหลือยังจ้วงไม้พายกันอย่างดุเดือด
มันมาแล้วจังที่จินมุมาแล้ว
โอ้ รีบอยู่ อลันเร็วมาก น่ากลัวมาก
ไม่ไม่ตอนแรกตอนแรก พี่เน่งเอาเรื่องอยู่วะพี่เน่งเอาเรื่องอยู่ ผู้ใดเจอหน่อยเบ้า
ภูที่สามมวยผู้ได้อยู่ภูไอ้ภูที่สี่ที่สี่ ไปเลยภูไอ้น้ำมันเยอะเกิน ไม่ได้ เฮ้ยอย่าฟังนะ
เอ๊ะ นั่นกำลังจะไปไหนกันนะครับภูทัชชัยไทย และก็เป็นโอกาสให้ทีม PEEMWASU เน็กซ์แซงขึ้นมานำ
เฮ้ยผู้กับผู้กับไทยกระจอกว่ะอ่าเมื่อเราถึงได้เราถึงก่อนได้เราถึงได้ชิว
ทันทันทันพี่จินพี่จินแซงแซงไหวไหวตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียว
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงซ้ายอยู่ ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่
นี่ตรงไป
เราหน่ะ
สวยสวยผมเอ็นให้เอ็นให้เอ็นให้
ซ้ายอยู่นี่ตรงไปยิ้มเลี้ยวซ้ายยิ้มเลี้ยวซ้าย
มานี่มานี่
ในที่สุดทีม PEEMWASU เน็กซ์ก็สามารถเข้าเส้นชัยได้เป็นอันดับที่สาม
ทีมเน็กอันดับเท่าไหร่อันดับเท่าไหร่ฮะ
ปลอดภัยนะ
ใจเย็นครับจังที่จินวุกแข่งขันกันจริงจังยังไงแต่ความปลอดภัยต้องมาก่อนนะครับ ส่วนทีมจินวุกจังทีตามเข้ามาติดๆเป็นอันดับที่สี่
ผมไม่เป็นเลยผมพี่เน็กแบกอย่างเดียวเมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยฮะผมถือกล้องอย่างเดียว
ตอนแรกเรากะจะแซงพี่เน็กเรารีบกระโดดน้ำครับผมเลยเปลี่ยนเลย
บรรยากาศเรือลำนี้ดูเงียบๆไปนะครับ
อยู่แล้วว่า
เสียดายว่า
เดี๋ยวนะครับเข้าเส้นชัยไปแล้วสี่ทีมส่วน PHUTATCHAI THAI ก็อยู่ตรงนี้แล้ว COPPER HEART หายไปไหนครับเนี่ย
ผมนอนในเรือตอนนี้ โอ้ย ผมนอนแล้ว
ดื่มด่ำกับบรรยากาศดีกว่าครับ
ใช่ฮะ ผม <laughs> เราลอยเล่นแล้วตอนนี้ ทุกคนเขาถึงกันหมดแล้ว
ผมไม่ขึ้นด้วยผมงอน ไอ้ภู ภูภูภูไอ้ภูไปไหน
เหมือนฮาร์ดจะเห็นโอกาสอะไรบางอย่าง
เฮ้ย ทันทันทัน
เร่งความเร็วเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยก่อนให้ได้
หนึ่งสองฮึบ
พี่ไทย พี่ไทยขึ้นมา
ถึงก่อนไหมผมถึงก่อน
อุ้ยขึ้นแล้วไม่ออก
และทีมที่เข้าเป็นอันดับที่ห้าก็คือ
เป็นคนของเธอนั้นมันคงเฟี้ยวสุดๆ